สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย วัดพระแก้วเป็นวัดหนึ่งในจังหวัดเชียงรายที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปที่ได้ผ่านเข้ามาในจังหวัดเชียงราย จะต้องมาทำการไหว้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตัวเอง โดยวัดพระแก้วตั้งอยู่ที่ถนนไตรรัตน์ใจกลางเมืองเชียงราย วัดนี้เองที่ได้ค้นพบพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรที่ประดิษฐานอยู่ณวัดศรีรัตนศาสดาราม ตามประวัติเล่าว่าในสมัยพระเจ้าสามฝั่งแกนเป็นเจ้าเมืองครองเชียงใหม่ฟ้าได้ผ่าเจดีย์ร้างองค์หนึ่งและได้พบพระพุทธรูปลงรักปิดทองอยู่ภายในเจดีย์ต่อมาจึงได้พบว่าเป็นพระพุทธรูปสีเขียวที่สร้างด้วยหยกซึ่งก็คือพระแก้วมรกตนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดพระแก้วคงจะหนีไม่พ้นพระเจดีย์โดยพระเจดีย์เมื่อปีพุทธศักราช 1977 ได้เกิดฟ้าผ่าลงองค์พระเจดีย์จนพังทลายลงและได้พบพระแก้วมรกตซ่อนไว้ในพระเจดีย์ต่อมากรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนองค์พระเจดีย์เป็นโบราณสถานสำคัญของชาติเมื่อพุทธศักราช 2478
และบริเวณด้านหน้าพระเจดีย์ยังพบพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนหนึ่ง ส่วนด้านทางซ้ายมือของท่านผู้ชมเป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนสอง ส่วนพระพุทธรูปทางด้านขวามือของท่านผู้ชมเป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนสาม
พระอุโบสถก็ถือเป็นสิ่งที่น่าสนใจภายในวัดพระแก้ว พระวิหารเป็นพระวิหารทรงเชียงแสน มีลักษณะฐานเตี้ย เชิงหลังคาลาดต่ำ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2433 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2495
จากบริเวณที่ตั้งองค์พระเจดีย์ เมื่อเราเดินต่อมาเรื่อยๆ เราก็จะพบกับศาลาพระเจ้าทันใจ ซึ่งบริเวณศาลานี้ก็จะมีประชาชนมากราบไหว้สักการะเพื่อขอพรจากองค์พระเจ้าทันใจ และบริเวณเบื้องหน้าของท่านผู้ชม คือหอพระหยก อาคารทรงล้านนาโบราณ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรัตนากร ณวุฒิวัสสานุสรณ์มงคล หรือพระหยกเชียงราย บนผนังอาคารจัดแสดงกิจกรรมจากตำนานพระแก้วมรกต และภาพวาดการสร้าง และพิธีอัญเชิญพระหยกเชียงรายสู่พระอาราม ในวันที่ 19 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2534 และเมื่อเรามองจากบริเวณหอหยกลงมาทางด้านล่าง ฝั่งขวามือของเราก็จะเจอพระพุทธรูปปางต่างๆ ดังนี้
ก็คือพระประจำวันนะครับ นี่ปางนาคปก พระประจำวันเสาร์ นะฮะ อันนี้พระพุทธรูปปางรำพึงของประจำวันศุกร์ นะครับ อันนี้ปางสมาธิ ประจำวันพฤหัสบดี
อ่ะหมูแดงใส่ยัง
นะฮะ ปางป่าเลไลประจำวันพุธสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน
อ่ะของเธอใส่เลยวันไหน
นะครับ แล้วก็อันนี้ปางอุ้มบาตรของคนเกิดวันพุธ ตอนกลางวัน ส่วนรูปนี้ ปางไสยญาติประจำวันอังคาร อันนี้ปางห้ามญาติประจำวันจันทร์ แล้วก็รูปสุดท้ายนะครับ ประจำวันอาทิตย์ ปางถวายเนตรนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่บาตรประจำวันก่อนผมนี่วันเสาร์
ครับสำหรับคลิปนี้ผมได้พาทุกท่านเข้ามาชมความงดงามของวัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอเชิญชวนประชาชนคนทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ได้ผ่านมาเที่ยวในจังหวัดเชียงราย เข้ามากราบไหว้สักการะเพื่อขอพรอันเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแล้วก็ครอบครัว ส่วนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ